และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของรายการเส้นทางนักขายในช่วงข้อคิดนักขาย อย่าลืมนะครับทุกๆสัปดาห์เรามีนัดกันครับอย่างน้อยๆช่วงท้ายรายการก็มีกำลังใจมีข้อคิดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปฝากเพื่อนนักขายครับและวันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเอาไปเป็นข้อคิดได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของชายสองคนครับเป็นทาสมาทั้งชีวิตชื่อโจกับจอนโจกับจอนเป็นเพื่อนกันครับเป็นทาสแล้วก็อยู่ในไร่แห่งหนึ่งที่ไร่แห่งนี้ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยปลูกแตงโมครับทั้งสองคนไม่มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองคนที่เป็นทาสเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองนะครับโจกับจอนทำงานหนักมากนะครับวันหนึ่งเขาทั้งสองคนก็หลับไปครับ หลังจากที่ทำงานหนักในไร่แตงโมก็หลับไปนะครับในขณะที่หลับไปเนี่ยปรากฏว่าโจก็ตื่นครับ แล้วก็ปลุกจอนเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยจอนก็งงมากมีอะไรเหรอโจ อ๋อเราฝันไป นะครับโจบอกจอนว่าเราฝันไปฝันอะไรนายรู้ไหมเราฝันว่าเราเนี่ยมีโอกาสเป็นไร่เจ้าของไร่แตงโมทั้งหมดเลยโอ้โหเท่านั้นสองคนที่ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับโจบอกจอนว่าเขาฝันว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มแตงโมแห่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับจอนก็บอกโอ้โหก็ดีสิถ้างั้นนายก็ร่ำรวยมากสิถ้านายเป็นเจ้าของนะเอางี้เราเป็นเพื่อนกันเราขอแบ่งนายสักครึ่งหนึ่งสิโอ้โหเท่านั้นเองโจก็บอกว่าไม่ได้จอน อ๋อมันเยอะไปใช่ไหมโจ ไม่ได้นะครับเราแบ่งให้นายไม่ได้จริงๆเอาเอาอย่างนี้มันเยอะไปเราขอนายเนี่ยแค่แตงโมหนึ่งร้อยลูกพอ นะครับโจก็บอกจอนว่าไม่ได้อีกจอนก็รู้สึกงงเหมือนกันนี่เราเป็นเพื่อนกันนะโจ ทำไมนายแบ่งแตงโมสักร้อยลูกให้เราบ้างไม่ได้นายเป็นเจ้าของไร่แตงโมตั้งเยอะแยะเนี่ยนะครับโจก็บอกจอนว่าไม่ได้หรอกเราให้นายไม่ได้อะถ้าอย่างนั้นมันอาจจะมากไปเฮ้ยเพื่อนรักเราเป็นเพื่อนกันนะเราก็เป็นทาสกันมานานแล้วนะครับนายประสบความสำเร็จเราก็อยากได้บ้างเอางี้เราขอนายสักสิบลูกได้ไหม นะครับจอนขอแตงโมโจสิบลูก น่าจะได้นะฮะปรากฏว่าโจบอกไม่ได้เราให้นายไม่ได้หรอกจอนนะครับจอนชักยั่วเหมือนกันอะไรร้อยลูกก็ไม่ให้สิบลูกก็ยังไม่ให้อีกเอางี้เราขอกินลูกเดียวนะครับจอนก็บอกโจว่าเฮ้ยเราขอนายนะลูกเดียวจริงๆเราอยากกินนะครับปรากฏว่าโจก็บอกว่าจอนเราให้นายไม่ได้จริงจอนชักยั่วทำไมวะเพื่อนกันแค่นี้ให้ไม่ได้ โจก็บอกว่าเราให้นายไม่ได้จริงจอน เราอยากจะบอกว่านายนี่แย่มากเลยที่มาขอเรา แค่ฝันเนี่ย นายยังไม่กล้าที่จะฝันเอง เราว่านายน่าจะฝันเองนะฝันนายยังไม่กล้าฝันเนี่ยแล้วนายจะมาขอเราเราไม่ให้นายหรอก ฟังเรื่องนี้แล้วเป็นไงครับ เพื่อนกันก็จริงนะครับสำคัญที่สุดก็คือโจไม่แบ่งให้จอนเพราะจอนไม่รู้จักที่จะฝันนะ เรื่องนี้คงบอกอะไรบางอย่างกับเพื่อนนักขายครับ หลายคนอยากสำเร็จแต่ไม่กล้าที่จะฝัน หลายคนไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันว่าจะสำเร็จครับ หลายคนทำงานประจำและอยากร่ำรวย ทั้งๆทที่รู้ว่าสุดท้ายก็ไม่ร่ำรวยพอโดดเข้าไปในงานขายแทนที่จะตั้งอกตั้งใจ ปรากฏว่าทำงานเหมือนงานประจำครับไม่ได้มุ่งมั่นไม่ได้มีเป้าหมายไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความฝันเท่าที่ควรฉะนั้นอยากจะบอกกับเพื่อนนักขายทุกคนครับถ้าต้องการความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่ต้องกล้าก่อนก็คือกล้าคิดครับ กล้าฝันและลงมือทำครับลงมือทำเพื่อสานฝันของเราเป็นจริงฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากความฝันครับถ้าคุณกล้าที่จะฝันคุณสำเร็จแน่นอนครับ